ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการคูณนะคะ คุณครูก็มีตัวอย่างมาให้นักเรียนดู จากรูปแจกัน4ใบ แต่ละใบมีดอกไม้3ดอก มีดอกไม้ทั้งหมดกี่ดอกนะคะ ถ้าครูเขียนในรูปการบวก ก็จะได้เป็น3บวก แจกันใบที่1มี3ดอก บวกแจกันใบที่2ก็มี3ดอก บวกแจกันใบที่3ก็มี3ดอก บวกแจกันใบที่4ก็มี3ดอก ถ้าคุณครูเขียนในรูปการบวกก็จะได้เป็น3บวกกัน4ครั้ง มีค่าเท่ากับ12ดอก จากการบวกคุณครูเขียนให้อยู่ในรูปการคูณ เขียนในรูปการคูณ ได้เป็น4คูณ3 4ตัวแรกมาจากไหน 4ตัวแรกมาจากจำนวนแจกัน หรือจำนวนกลุ่ม มีทั้งหมด4กลุ่มนั่นเองค่ะ3ตัวที่2มาจากไหนคะ มาจากจำนวนดอกไม้ ที่อยู่ในแจกัน
เรียนไปเลยเดี๋ยวคาบต่อไปจะได้ไม่ต้อง
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะครูดา
โอ้ยเข้าทำไม
ไม่ใช่ครูดาไม่ใช่ครูดาไม่ใช่ครูดา
3ก็คือจำนวนดอกไม้ที่อยู่ในแจกันใช่ไหมคะ ทีนี้ เรามาดูตัวอย่างที่2กัน มาดูตัวอย่างที่2กันบ้างนะคะถ้าคุณครูมีผลไม้กระป๋องวางเรียงกันอยู่3แถว ในแต่ละแถว ในแต่ละแถวมีผลไม้5กระป๋อง นักเรียนจะทำยังไงลูก เขียนในรูปการบวกได้อะไรคะ มี3แถวแต่ละแถวมี5กระป๋องคุณครูก็จะได้เป็น5เดี๋ยวนะคะเอาสีใหม่สีไม่ชัด ก็จะได้เป็น5บวก5บวก5ถูกไหมคะเพราะว่าแถวที่1มี5กระป๋องบวกแถวที่2ก็มี5กระป๋องบวกแถวที่3ก็มี5กระป๋อง แล้วคุณครูเขียนในรูปการคูณได้เป็นอะไรจากรูป อะไรขึ้นก่อน จำนวนแถวใช่ไหมคะ ก็คือ3คูณ5นั่นเอง3มาจากไหน3มาจากจำนวนแถว หรือจำนวนกลุ่ม5มาจากไหน มาจากจำนวน กระป๋อง ที่อยู่ในแถว หรือ สมาชิกที่อยู่ในแถวจำนวนสมาชิกที่อยู่ในแถวนั่นเอง อันนี้คือตัวอย่างจากรูปเขียนให้อยู่ในรูปการบวกและเขียนให้อยู่ในรูปการคูณดังนั้นสิ่งที่นักเรียนจะต้องจำคือ ตัวแรก ถ้าเราเอามาเขียนในรูปการคูณตัวแรกจะเป็นจำนวนกลุ่ม จำนวนกลุ่มหรือจำนวนแถว ตัวหลังจะเป็นจำนวนสมาชิกที่อยู่ในแถวหรือสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มนะคะ ทีนี้ พอนักเรียนเข้าใจแล้วคุณครูก็มีตัวอย่างในแบบฝึกมาให้นักเรียนดู เรามาดูตัวอย่าง ต่อไปกัน เลยค่ะ ถ้าคุณครูมีตัวเลขมาให้นักเรียนเขียนให้อยู่ในรูปการคูณและเขียนในรูปการบวก ข้อหนึ่ง ตัวอย่าง เขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนให้อยู่ในรูปการคูณ โดยเขาเขียนในรูปการบวกมาให้นักเรียน ใช่ไหมคะนักเรียนก็ดูเลย2บวก2บวก2เนี่ย2บวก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 กันกี่ครั้งคะ5ครั้ง ดังนั้นถ้าครูเขียนในรูปการคูณตัวแรกคือจำนวนกลุ่ม จำนวนกลุ่มมีกี่กลุ่ม1 2 3 4 5ดังนั้นตัวแรกครูคือ5คูณ กับจำนวนสมาชิกที่อยู่ในกลุ่ม ก็คือแต่ละกลุ่มมี 2ใช่ไหมคะดังนั้นก็เขียนในรูปการคูณได้เป็น5คูณ2 ต่อไปข้อ2 8บวกกันกี่ครั้ง1 2 3 4บวกกันกี่ตัว4ตัว แสดงว่ามีอยู่กี่กลุ่ม4กลุ่มใช่ไหมคะแสดงว่าตัวแรกของนักเรียนคือเลข4คูณกับสมาชิกที่อยู่ในกลุ่ม แต่ละตัวมีค่าเท่ากับ8แสดงว่าครูเขียนในรูปการคูณได้เป็น4คูณ8นั่นเอง เรามาดูตัวอย่างที่2บ้างถ้าเขาให้นักเรียนเขียนในรูป การบวกบ้างล่ะ มีเขียนในรูปการคูณมาให้แล้วให้นักเรียนเขียนในรูปการบวก เขียนได้เป็นอะไรคะ5คูณ8 5ตัวแรกคุณครูบอกแล้วคือจำนวนกลุ่ม8คือสมาชิกที่อยู่ในกลุ่ม จำนวนสมาชิกที่อยู่ในกลุ่ม ดังนั้นคุณครูเขียนในรูปการบวกได้เป็น8บวกกันกี่ครั้ง5ครั้ง8บวก8บวก8บวก8 5ตัว1 2 3 4 5จาก5คูณ8ครูเขียนในรูปการบวกได้เป็น8บวกกัน5ตัวนั่นเองค่ะ ต่อไปดูข้อ2 6คูณ10 6คือจำนวนกลุ่ม แสดงว่าถ้าครูเขียนในรูปการบวกครูก็จะได้เป็นอะไรลูก10บวกกันกี่ตัว6ตัวนั่นเอง10บวกกัน6ครั้ง1 2 3 4 5 6โอเค เข้าใจไหมคะ อันนี้เรียกว่า เขียนในรูปการคูณและการบวก ดังนั้นความหมายของการคูณคือยังไงคะ การบวกสามารถเขียนในรูปการคูณได้การคูณก็สามารถเขียนในรูปการบวกได้ เขาจึงบอกว่าการคูณคือการบวกเพิ่มครั้งละเท่าๆกันนักเรียนเห็นไหมคะ5คูณ8เนี่ยเกิดจาก8บวกกัน5ครั้ง โดยแต่ละครั้งก็คือบวก8ครั้งละเท่าๆกัน นั่นเอง นะคะ วันนี้คุณครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวจะให้นักเรียนทำแบบฝึกนะคะ สวัสดีค่ะ